อุ้ยโคตรเก่งอ่ะ เนม
เจน เจนพูดก่อนเลย
เรามีอะไรจะบอกเนมอ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
อืม
ไว้เจอกันใหม่นะ แล้วเมื่อกี้เนมมีอะไรจะบอกเราเหรอ
เรา เราไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เจน โอ้ยตีเราทำไมเนี่ย
เราขึ้นมาทำงานต่อสิ
อย่าลืมติดต่อกันบ้างนะเว้ย